สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้บอยนำรถ มา รีวิวชุดแต่งตัว F หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนอกนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้นะครับบอยทำการเปลี่ยน ชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างและดูว่าหล่อขนาดไหนนะครับเชิญชมครับ เริ่มจากด้านบนนะครับบอยติดตั้งส่วนในในส่วนของไฟสปอตไลท์บาร์นะครับด้านบนให้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ แถบยาวทั้งแถบเลยนะครับแล้วก็มาตัว ของฝากระโปรงด้านหน้านะครับฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นฝากระโปรงเหล็กนะครับพร้อมคีบระบายอากาศนะครับด้านบนเป็นสกู๊ปนะครับตัวนี้ ก็จะมีคีบ แบบนี้นะครับ ตัวรถนะครับต้องบอกก่อนว่า เราทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชุดหน้าทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนชุดหน้าทั้งหมดเลยนะครับก็คือถอดแก้มเก่าออกหมดเลยนะครับแล้วก็ ใส่ชุดแก้มใหม่เข้าไปนะครับตัวไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟสองชั้นนะครับเป็นตัว F หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนอกนะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวนะครับจะเป็น ไฟสองชั้นนะครับแล้วก็แถบไฟวิ่งกลางวันเนี่ยจะเป็นสอง step นะครับจะมีไฟ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับเดี๋ยวบอย เปิดให้ดูช่วงท้ายนะครับสังเกตนะครับตัวแก้มเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับพร้อมกับจะมีไฟ แอล อี ดี สีส้มนะครับแบบตรงนี้นะครับมี ลูกค้าเห็นอยู่นะครับจะเพิ่มไฟตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของ กระจังหน้านะครับจะมีอักษรคำว่า Ford นะครับเป็นลายตะแกรงแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับทำเหมือนกับตัวนอกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับบอยทำเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นหูลากนะครับสีแดงนะครับพร้อมกันแข้งข้างล่างด้วยนะครับ อ่าอันนี้ไฟจะแยงนิดนึงเดี๋ยวบอยซูมไปดูใกล้นะครับ จะเป็นกันแข้งแล้วก็จะมี หูลากสีแดงนะครับทั้งสองฝั่ง ก็ตัวของ กระจังหน้านะครับจะใส่ในส่วนของไฟบาร์เพิ่มเข้าไปนะครับเพิ่ม ลูกเล่นให้กับตัวรถของเรานะครับ ตัว F หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนอกที่บอยทำนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับห้าจุดนะครับ แบบนี้เรียกว่าสวยงามและเท่มากๆเลยนะครับแต่บอยให้ดูมุมกว้างทีนึงนะครับ มาชมกันต่อด้านข้างนะครับด้านข้างตัว แก้มข้างเนี่ยที่ขยายเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อเพิ่มเข้ามานะครับขนาดหกนิ้วนะครับแล้วก็จะมีตัวคีบนะครับด้านข้างตัวนี้ทำไฟเพิ่มนะครับเป็นไฟสีแดงนะครับตรงแก้มด้านข้างนะครับแล้วก็ ข้างในเนี่ย จะทำเป็นคีบระบาย ความร้อนด้วยนะครับ มาดูที่ล้อกันต่อนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นของ Hot Tire นะครับ ไซส์ยี่สิบนะครับลบสี่สิบสี่ตัวนี้ต้องบอกว่า ทำเรียกว่าสั่งตัวนอกเข้ามานะครับเป็นสีโครเมียมนะครับก็จะมีความกว้าง มากๆเลยนะครับแล้วก็เวลา มองมุมด้านข้างเนี่ยก็จะทำให้เห็น ลายข้างในนะครับ ก็เรียกว่าสวยมากๆนะครับยางก็จะเป็น ยางแอมป์นะครับ ยาง เอ ที ขนาดก็จะเป็นสามศูนย์ห้านะครับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบนะครับนี้ ตัวนี้นะครับด้านหน้าเราจัดทรงนะครับ ความสูงนะครับสองนิ้วครึ่งนะครับเปลี่ยนโช้คให้กับลูกค้า โช้คก็จะเป็น ตัวนี้เราสั่งของ สีมานะครับ ก็จะ มีซับแท้งข้างๆด้วยนะครับข้างในนะครับ ก็เรียกว่า เพิ่มสมรรถนะให้กับรถของเราเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกกันว่าเราเปลี่ยน ล้อเปลี่ยนยางมานะครับก็อาจจะทำให้ มันติดนะครับก็ยกเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับตรงนี้ ก็จะติดแค่ฟิล์มแล้วก็ตัวกันสาดนะครับแล้วก็ส่วนของกระบะท้ายนะครับ ตัวนี้เราใช้กระบะเดิมนะครับแต่ว่าเราทำชุดครอบ เพิ่มเข้ามานะครับสังเกต สีนะครับ เรียบเนียนนะครับไม่มีรอยต่อแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ตัวไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ของตัวนอกเหมือนกันนะครับ ก็จะมี ความสวยงาม มากๆนะครับแล้วก็ตัวของกระบะท้ายนะครับก็จะมีมิตินะครับแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวรถนะครับ อันนี้บอยยังไม่ใส่กันชนท้ายนะตัวนี้บอย ติดตัวครอบนะครับคำว่า Ford เหมือนตัวนอกนะครับแล้วก็ตัวโลโก้นะครับตรงนี้ก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ติดที่ตั้งเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวบอยให้ดูรอบคันอีกทีนะครับ อ่า คราวนี้เดี๋ยวบอยจะเปิดตัวของไฟเลี้ยวให้ดูนะครับว่าเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับไฟเลี้ยวเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับตัว ไฟที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นไฟสูงนะครับไฟกลมๆที่อยู่ด้านล่างจะเป็นไฟสูงนะตัวไฟบนนะครับเป็นไฟ ต่ำนะครับ อันนี้คือตัว ออปชันของ ชุดแต่งทั้งหมดที่เราติดตั้งนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับอยากแต่งรถแบบนี้นะครับ สามารถที่โทรหา บอยได้นะครับ เบอร์บอยนะครับศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือ add ไอ ดี ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับวันนี้ขอจบรีวิวชุดแต่งแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ